สวัสดีชาวราศีเมษนะฮะสำหรับ ผู้ที่เกิดนะครับวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับอ่า เอาเรื่องทั่วไปนะครับสำหรับชาวราศีนี้นะครับก็ เป็นราศีที่แบบว่า ผมว่าคิดคิดเก่งอะนะคิดเก่งคิดเยอะ ลังเล แล้วก็จะสุดท้ายนะฮะก็จะตัดสินใจพลาด อันเนี้ยอันเนี้ยบอกกันแบบชัดๆเลยนะ คิดเยอะคิดเก่ง ลังเลเอ่อคิดมากเกินไปแล้วสุดท้ายจะตัดสินใจพลาด เอาเป็นว่านะครับถ้าผมพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะไม่อาอาจจะมีคำถามกลับมาว่าเอาถ้าเป็นอย่างนั้นนะเอ่อ อ่าคิดเร็วทำเร็วไปเลยไหมตัดสินใจไปเลยไหมมันจะพลาดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกตามดวงจริงๆนะคะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่แบบว่า โอกาสจะตัดสินใจพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างจะมีมาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นปีที่อาจจะต้อง ชะลอตัวเองนิดนึงนะคือผมมองว่าอะไรที่มันไม่พร้อมเนี่ยอย่าฝืน นะปีนี้ดูจากตามดวงแล้วเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นปีที่ว่าเอ่อ เหมือนคิดเหมือนลังเลแต่ไม่พร้อมแล้วฝืนน่ะมันจะเป็นปีที่เหมือนคุณจะดื้อดื้อดื้อรั้นรั้นกันเป็นพิเศษน่ะ นะ เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าปีนี้ถ้ายังไม่พร้อมจริงๆอ่ะยังไม่พร้อมจริงๆหรือยังไม่รีบจริงๆหรือยังไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ผมว่ารอไปก่อนจะดีกว่านะตามดวงคนเนี่ยนะฮะบังเอิญผมดูดวงเป็นราศีเนี่ยผมไม่ได้ดูเจาะรายบุคคลเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ากลางปีไปแล้วลุยหรือคุณจะไปลุยปีหน้าแต่เอาเป็นว่าคุณดูจังหวะดีๆแล้วกันนะคุณจำไว้ว่าคุณไม่พร้อมเนี่ยคุณอย่าฝืนนะอย่าดื้ออย่ารั้นแล้วกันนะฮะ เรื่องของการงานนะฮะ เหมือนที่บอกเลยนะครับ ปีนี้คิดเก่งนะฮะปีนี้เหนื่อยเหนื่อยยังไงครับปีนี้ต้องใช้คำว่าอะไรก็ชั้นจริงๆนะอะไรก็ชั้นจริงๆอะไรก็จะมาลงที่เราอะไรก็จะมาลงที่คุณเนี่ยนะข้อดีคือเนื่องด้วยว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งเป็นคนมีฝีมือ แต่ข้อเสียสำหรับคุณในปีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ยคุณจะได้รับในมันเหมือนเผือกร้อนน่ะหรือเหมือนเหมือนคุณจะได้รับหินร้อนๆมาใส่ตัวคุณเสมอ เหมือนที่ผมบอกอะครับนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะไม่เลือกได้ก็ไม่ต้องเลือกนะครับนะอย่าฝืนนะไอ้ประเภทที่ว่าโยนมาแล้วเออฉันเก่งฉันได้ฉันก็ทำสุดท้ายคุณก็เฟลอยู่ดีปีนี้เป็นแบบนี้ นะเรื่องการเงินโอเคใช้เงินเก่งอยู่นะปีนี้นะฮะแต่ข้อดีนะหาเงินเก่ง นะปีนี้หาเงินได้หาเงินเป็นกอบเป็นกำหาเงินเก่งแต่เวลาจะใช้เงินเนี่ยหรืออะไรก็ตามเงินยังรั่วอยู่นะยังรั่วอยู่ยังมากอยู่ยังจ่ายเงินเยอะอยู่นะจะเป็นแบบนี้นะเอาเป็นว่าเรื่องเงินผมไม่ค่อยห่วงมากนะคุณหาเก่งคุณจะใช้เก่งอันนี้แล้วแต่คุณสบายใจเอาตามนั้นแล้วกันนะฮะ ความรักอืม น่าสนใจนะฮะ อ่า สำหรับนะเอาสำหรับก่อนนะคนอกหักเนี่ย ลืมไม่ได้นะ ลืมไม่ได้นะมันจะเป็นปีที่คุณจะระทมทุกข์ถึงรักเก่า นะหรือรักเก่าเนี่ยมันจะกลับมามีเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือมีข่าวอะไรบางอย่างกลับมาวนเวียนให้คุณทุกข์ใจ เรื่องนี้ผมบอกอย่างเดียวเลยนะก้าวข้ามไปแล้วกันนะฮะบอกได้เลยว่าการ return กลับมาเป็นไปไม่ได้นะครับหรือถ้าเขา return กลับมาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายเขาก็จะเดินกลับไปอยู่ดีเดินออกจากชีวิตคุณไปอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น เลิกแล้วคือเลิกอะครับนะก้าวข้ามไปให้ได้แล้วกันนะเอาใจช่วยจริงๆจุดนี้นะครับสำหรับนะครับคนคนโสดอยู่นะฮะอ่าเหมือนที่พูดเลยนะยังไม่ยังไม่ได้เป็นปีที่ดีในเรื่องของความรักนะยังดูแล้วยังซึมซึมเศร้าๆอยู่นะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับคนรอบข้างบ้างนะครับอย่าสเปคสูงนะอย่าอย่ามีกรอบในการเลือกใครมากเกินไปนะผมไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าใครมาก็เอาหมดนะมันก็ไม่ใช่นะคุณก็ คุณก็ให้โอกาสกันบ้างอ่ะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนที่เขาอยู่ใกล้ตัวคุณหรือคนที่เขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยลองลองดูและลองคุยกันก่อนแล้วกันนะแต่ผมก็ยังยืนยันว่ายังไม่ใช่เป็นปีที่ดีในเรื่องของความรักครับอืมสุขภาพนะอ่า ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะผมมองว่าปีนี้เนี่ยถ้าจะเจ็บป่วยมันจะเจ็บป่วยมาจากการที่ความเครียดนะหรือมันมาจากการที่ใช้ร่างกายมากนะครับออกกำลังกายมากนะครับนอนดึกตื่นเช้า ปาร์ตี้ ต้องไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ดูแลสุขภาพหน่อยละกันนะฮะ เรื่องเสียหายอื่นๆยังไม่มีนะครับ ยังไงก็ตามแล้วนะครับก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับถ้าอยากจะทำบุญแก้เคล็ดนะครับตามความเชื่อนะครับทำบุญนะฮะทำทานกับเด็กกำพร้านะครับบ้างนะครับนะผลดีๆหรือกุศลดีๆเรื่องความรักอาจจะวนกลับมาหาตัวคุณได้ในที่สุดนะครับ ขอให้โชคดีนะครับยังไงแล้วเนี่ยโอกาสหน้านะครับปีหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ